สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน เริ่มต้นวันจันทร์ช่วงต้นสัปดาห์ ยังมีฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกที่น่าสนใจลงทำการแข่งขัน จึงคัดทีเด็ดมาให้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสด บอลเต็ง บอลสเต็ป บอลติดดาว มีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 2:45 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกโคโซโวพบลิทัวเนีย โดยคู่นี้โคโซโวต่อ 1.25 ส่วนผลงาน head to head ของคู่นี้ก็เจอกันมา 2 ครั้ง ซึ่งเป็นโคโซโวสามารถชนะได้ทั้ง 2 เกม ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของโคโซโวชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของโคโซโวชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนลิทัวเนีย 10 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 6 เข้าวิน 2 เสมอ 2 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 4 ครั้งคู่ที่ทางฝั่งโคโซโวแม้ว่าเกมล่าสุดจะแข่งกับโรมาเนียไม่จบเนื่องจากเกิดปัญหาในสนาม แต่สำหรับแมตช์นี้พวกเขาน่าจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งเมื่อเล่นในบ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ถึง 3 เกมซ้อนและลั่นประตูไปถึง 9 ลูก ส่วนทางกับทางทีมเยือนลิทัวเนียที่ออกอาการหนักหนาสาหัส โดยการปราชัยไปแล้ว 5 เกมติดต่อกันและโดนยิงไปถึง 10 ประตู แถมการเจอกันเกมล่าสุดในบ้านตัวเองก็แพ้คารังไป 1-2 ดูทรงแล้วหากต้องเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่กำลังหัวร้อนหัวอุ่นอยู่แบบนี้ มีแววที่จะจบไม่สวยออกไปแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดมากอะไรทั้งนั้นอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงโคโซโวเปิดบ้านชนะลิทัวเนีย 2-0 ส่วนอีกคู่เวลาตี 2:45 เช่นกัน โครเอเชียพบโปรตุเกส โดยคู่นี้โปรตุเกสต่อปอปอส่วนผลงานการเจอกันของคู่นี้ 5 เกมหลังสุดเป็นโครเอเชียชนะ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและโปรตุเกสชนะ 3 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 10 เกมหลังสุดทุกรายการของโครเอเชียชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนทางฝั่งโปรตุเกส 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง คู่นี้เจ้าบ้านโครเอเชียพวกเขาไม่ชนะมาแล้ว 2 เกมติดต่อกัน แต่ก็ยังดีพอที่อยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูงในเวลานี้ แมตช์นี้ต้องเปิดบ้านดวลกับทัพฝอยทองที่เก็บไปแล้ว 13 คะแนนของกลุ่มการันตีเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นคู่นี้แอดมินขอเลือกเชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านตราหมากรุกดีกว่า เพราะเกมนี้โปรตุเกสเข้ารอบไปที่เรียบร้อยแล้ว จึงเชื่อว่าเกมนี้น่าจะมีการ rotation ตัวหลักพอสมควร แถมยังส่งคืนคริสเตียโนโรนัลโดและเบร์นาร์โดซิลวากลับคืนสู่สโมสรไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นจึงคาดหวังได้ว่าโครเอเชียจะไม่แพ้ในวันนี้ และก็มีสิทธิ์ที่จะพลิกชนะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงเชียร์ไปที่ทางฝั่งตราหมากรุกดีกว่า ฟันธงโครเอเชียเปิดบ้านชนะโปรตุเกส 1-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ